วสุธารุณันตังเมตตัง
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้านี้พ่อใหญ่สู้ก็มีโอกาสได้ไปใส่บาตรครับ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาพี่หาน้องร่วมบ้านร่วมเมืองนี่แหละครับ หลังจากที่พี่น้องเฮาได้ถวายมตกะภัตตาหารพร้อมทั้งเครื่องบริวารแล้ว พระครูปริยัติธรรมวิมล เจ้าคณะตำบลดอนเงินเขต 2 เจ้าอาวาสวัดพรหมพิชัยบ้านผำครับ ได้กล่าวสัมโมทนียกถา ฟังแล้วประทับใจหลายพี่น้อง เป็นแต่ได้บุญเอาให้ครับพี่น้องครับ ลองฟังเบิ่งเด้อครับเด้อ
ขอเจริญพร เจ้าภาพผู้เป็นภรรยา พร้อมทั้งบุตรธิดา และเหล่าญาติทั้งหลาย เช้าวันนี้ ท่านทั้งหลายได้มาถวายมตกภัตตาหารเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่โยมพ่อทองใสเทพโพธิ์ ผู้ที่จากไปแล้ว ฉะนั้นเขาเรียกว่าสายเลือดโดยตรง ก็คือบุตรธิดา หลังจากนั้นก็จะเป็นหลานเป็นเหลน ก็จะค่อยๆ จืดจางไป เช่น เขาเรียกว่ากาลเวลา ณ ตอนนี้เหล่าญาติพ่อญาติแม่โยม ก็ดูเยอะ แต่ต่อไป อีกวันข้างหน้า อีกหลายๆ วันข้างหน้า ก็จะค่อยๆ จืดจาง ฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของภรรยา บุตรธิดา ที่จะต้องทำหน้าที่ ก็คืออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ก็แสดงว่าถ้าทำแล้ว ก็ถือว่าท่านเหล่านั้น เขาเหล่านั้นแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที เพราะว่าสัจธรรมความเป็นจริงแล้ว เราเกิดมา จะพบอย่างมากก็แค่ปู่ย่าตายาย ลงไปข้างล่างก็เป็นลูกหลาน หลังจากนั้นเราทั้งหลายก็จะได้พลัดพรากจากกัน ฉะนั้นเมื่อมีโอกาส ณ ตอนนี้ ปัจจุบันสิ่งที่เราทำได้ ท่านที่มีชีวิตอยู่ เราก็ทะนุบำรุงอย่างสุดความสามารถ และเมื่อท่านจากไปแล้ว จากวันนั้น วันนี้ หรือวันไหนๆ ก็แล้วแต่ ก็จะไม่ได้พบกันอีก สิ่งที่ทำได้ ก็คือบำเพ็ญกุศล หรือส่งบุญส่งกุศลไปให้กับท่าน เพราะว่าสิ่งที่ท่านรับ หรือไป ไปตรงไหน ก็ไปตามที่ท่านทำมา และเสวยอะไร ก็เสวยผลบุญหรือผลกรรมในอดีตที่ผ่านมา และอีกส่วนหนึ่งนั้นก็คือจากพวกเราท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะภรรยาบุตรธิดาที่มีชีวิตอยู่ ที่จะอุทิศให้ท่าน ฉะนั้นนี่คือพระธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้า ที่ตรัสแก่มนุษย์ทั้งหลาย ที่เขาเรียกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ รู้จักคำกตัญญูกตเวที เช่นในเช้านี้ตามภาพทั้งสามรูป ขออนุโมทนากับทางเจ้าภาพ ภรรยาก็ดี บุตรธิดาก็ดี หรือเหล่าญาติอุบาสกอุบาสิกา ที่มาร่วมบุญในเช้าวันนี้ก็ดี ฉะนั้นก็ขอให้ดวงวิญญาณของโยมพ่อธงใสจงมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ถ้ามีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีสุขแล้วไซร้ ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สุดท้ายขอให้เจ้าภาพก็ดี อุบาสกอุบาสิกา ที่มาร่วมบุญในเช้าวันนี้ก็ดี ขอท่านทั้งหลายพร้อมทั้งครอบครัวจงประสบแต่ความสุข จงประสบแต่ความเจริญ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย อันประเสริฐสี่ประการกล่าวคืออายุ วรรณะ สุขะ พละ พร้อมทั้งปฏิภาณธนสารสมบัติ จงทุกสิ่งทุกประการเทอญ กรวดน้ำเด้อ กรวดน้ำรับ